มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกจากสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยนะคะก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่เนี่ยทุกข์หนักค่ะหลายคนเนี่ยแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวแถมยังเจอในเรื่องของระบบราชการไทยการรับเงินเยียวยาอะไรต่างๆที่มันล่าช้าซ้ำเติมไปอีกกว่าที่จะมีการปรับขั้นตอนการตรวจสอบให้เร็วขึ้นได้ทำเอาชาวบ้านหลายคนถึงกับท้อใจยอมทิ้งเงิน เก้าพัน บาทไปเลยก็มีติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณหนึ่งอรรถพลดวงจินดาในเจาะเกาะติดกันเลยค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ไม่เรียกว่าความล้มเหลวกับการบริหารจัดการก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแล้ว เพราะเมื่อช่วงค่ำวานนี้ รัฐบาลสั่งปรับลดกฎเกณฑ์เร่งให้ความช่วยเหลือชาวหาดใหญ่ที่ถูกน้ำท่วม ให้ขั้นตอนสะดวกรวดเร็ว ใช้เพียงบัตรประชาชนเพียงใบเดียวในการรับเงินเยียวยา แต่พอรุ่งเช้ามาไม่ทันไร ก็วุ่นกันทั้งเทศบาลนครหาดใหญ่ ชาวบ้านต่างแย่งเอกสารลงทะเบียนกันโกลาหล หวั่นตกหล่นในสิทธิเงิน เก้าพัน บาท เยียวยาจากภาครัฐ น้ำท่วมบ้านหมดสิ้นเนื้อประดาตัวว่าหนักแล้ว ชายอกสามศอกต้องนั่งร้องไห้กลางน้ำยังพอทน ต้องมาต่อแถวแย่งรับสิทธิกันแบบนี้ หลายคนตัดพ้อพอกันที หันหลังแล้วเดินกลับบ้าน ยอมสู้ชะตากรรมตามมีตามเกิด
ผมมาเนี่ยนะผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย นี่ ยาผมกระเป๋าขอกระเป๋าตังค์อันเดียว ผมมีแค่นี้ครับ ผมมีแค่นี้เลย หมดไม่เหลือครับ แล้วผมก็แค่จะมาถามว่าต้องใช้อะไร ถ้าเอาได้ ผมก็จะเอาถ้าเอาไม่ได้ผมจะทิ้งแล้วครับ เพราะว่า เก้าพันเอาจริง ๆ ก็แค่ เอามาประทังชีวิตแค่นั้นเองไม่สามารถกอบกู้ชีวิตใครได้เลย
ส่วนคนหนุ่มสาวที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ต ติดตามข่าวสาร พยายามลงทะเบียน ทว่าระบบกลับล่มไม่เป็นท่า ต้องกลับบ้านตัวเปล่า มาเห็นสภาพบ้านถูกน้ำท่วมทั้งหลัง ยิ่งท้อใจ ซ้ำทุกความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ตอนเนี้ยเหมือนซ้ำเติมกันนะครับ อืม ระบบจัดการเหมือนเราซ้ำเติมอ่ะเราผ่านวิกฤตมาแล้ว เราต้องมาเจอวิกฤตต่อเนื่องอีก น้ำก็เพิ่งมา สี่วันแล้วน้ำเพิ่งมา ไฟก็ยังไม่มานะครับ ตอนนี้ แต่แต่ไม่รู้ว่าเมื่อคืนมาหรือยังนะผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันนอนไม่ได้ที่นี่ผมต้องไปนอนบ้านญาติ ที่ที่มีน้ำมีไฟต้องไปอาบน้ำอยู่ที่นู่น
ส่วนขยะริมถนนทั่วเทศบาลนครหาดใหญ่ยังเกลื่อนเมืองกองเป็นภูเขาสูง กลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่ว ไฟฟ้ายังจ่ายไม่ครบ ระบบน้ำประปายังไหลแบบเฉื่อยแฉะ มิหนำซ้ำฝุ่นฟุ้งยังกับเมืองหมอก บ้านเรือน วัด โรงเรียนยังเต็มไปด้วยคราบดินโคลน เครื่องมือแพทย์ ยา เวชภัณฑ์ในโรงพยาบาลหาดใหญ่ ถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมด ยังรอการฟื้นฟูผ่านกลไกระบบสาธารณูปโภค ที่รัฐบาลให้คำมั่นไว้เจ็ดวัน ชาวหาดใหญ่ต้องได้กลับเข้าบ้าน แต่จะจริงหรือไม่ต้องดูกันหลังจากนี้ ประกิตปั้นจาดถ่ายภาพ อัตพลดวงจินดา ประเด็นเด็ดเจ็ดสี รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ